สวัสดีค่ะ ที่เห็นวิวอยู่นี้นะคะ ก็คือภาพบรรยากาศที่อุทยานภูเรือค่ะ ที่ภูเรือนะคะ อยู่จังหวัดเลยค่ะ ถ้าหน้าหนาวนะคะ ที่นี่ก็จะมีอากาศหนาวเย็นที่สุดของประเทศไทยค่ะ แล้วก็ลักษณะอากาศก็จะมีลักษณะเหมือนเย็นตลอดทั้งปีนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ต้องการที่จะเดินทางมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็ต้องมีเวลาสักหน่อยนะคะ 1-2 ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าการขับรถขึ้นมานั้นก็ลักษณะเส้นทางก็จะมีขรุขระหรือมีหลุมบ้างนะคะ ก็เห็นเจ้าหน้าที่เขาพยายามซ่อมไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเสร็จหมดทุกที่หรือยังค่ะ จุดนี้เป็นร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟใหญ่มากๆเลยค่ะ ก็ตั้งอยู่บนที่สูงทำให้เรามองเห็นวิวโดยรอบนะคะ สวยๆค่ะ ค่ะ ถ้าเราต้องการไปดูยอดเขาสูงๆนะคะ เราต้องใช้บริการรถของเจ้าหน้าที่นะคะ เป็นรถ2แถว นั่งได้หลายคนค่ะ มันทำให้เราก็เลยต้องใช้เวลานะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะมาเที่ยวที่นี่แล้วแบบว่าเหมือนว่ามาแวะๆมาดูวิวนะคงไม่ทันนะคะ ต้องใช้เวลาอย่างน้อยสัก 1-2 ชั่วโมงค่ะ ถ้าเป็นผู้สูงวัยนะคะ ก็เจ้าหน้าที่อาจจะอนุโลมให้ขับรถไปส่งณตำแหน่งที่เป็นรถ2แถวได้นะคะ ลองสอบถามดูอีกทีหนึ่งค่ะ มีโอกาสผ่านมาจังหวัดเลยก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ